สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้พามาดู Isuzu D-Max คันนี้นะเป็นกระบะแคปนะครับคันนี้สภาพสวยมาก นะครับก็เป็นรถบ้านๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับจะมารีวิวให้ชมกันนะสำหรับใครที่กำลังหารถกระบะมือสองไว้ใช้งานอยู่นะครับก็มาแล้วไปไปชมใกล้ๆกันเลยดีกว่าเนาะไปครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
ก็นี่นะครับเป็นกระบะแคป Isuzu D-Max นะครับคันนี้ อ่า SLX นะครับป้ายทะเบียนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผอพึ่งจอจานสองหนึ่งสองสี่นะคันนี้สภาพกิ๊บกิ๊บเลยทีเดียวนะครับ อ่าสี อ่าเล่มทะเบียนอยู่นี่นะภาษีนะครับก็ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับ ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านะครับนี่นะ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกหกนะครับอยู่ข้างในนะอ่าเล่มทะเบียนอยู่นี่ละดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับ วันจดทะเบียนนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าห้าศูนย์นะเป็นรถปีสองพันเจ็ดนะครับรุ่นคศสองพันเจ็ดนะครับอ่า เครื่องสองพันห้านะครับสีเทานะครับสีตรงเล่มนะ ดีเซลนะครับคันนี้ อ่าเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะ อืม โอเคเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันสักหน่อยนะ สีสวยมากนะครับคันนี้เดิมๆเลยทีเดียวนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ อืมครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับแล้วก็รีวิวภายในขับขี่เครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับ อืม นะครับก็ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถมือสองราคาถูกไว้ใช้งานอยู่ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูเชสซีหน่อยนะ พยายามถ่ายแบบละเอียดละเอียดที่สุดนะ ก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ นี่นะครับ สองพันห้า ดี ดี ไอ นะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับนี่นะ เปิดใช้งานได้นะครับ อืม เดี๋ยวมาดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับ นี่มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ อืม พยายามหาตำหนิอยู่นะก็ สวยๆเลย อันนี้ ด้านในกันบ้างนะครับ เปิดประตูมาคันนี้ก็ อ่า โทนดำนะครับคันนี้ ภายในโทนดำนะครับ นี่นะเบรกมือใช้ได้ อ่า เบาะหลัง กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ อืม อ่ามาดูเลขไมล์สักหน่อย ครับ เปิดกุญแจมานะครับก็เห็นไฟโชว์มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ แอร์เย็นนะครับเนี่ย แอร์เย็นฉ่ำเลยเย็นมาเลยครับเปิดกุญแจก็แอร์เย็นเลยนะครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ อ่า ลองสตาร์ทฟังเสียงหน่อยเนาะ ปิดประตูก่อน อืมก็ สตาร์ทมาไฟระบบก็โชว์ก็หายหมดนะครับก็จะมีเบรกมือนะครับที่ค้างอยู่นะ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าอันนี้ก็ ระบบไฟไม่มีอะไรไฟโชว์อะไรเลย กระจกก็เป็นกระจก นี่แต่งเป็นไฟฟ้ามานะครับ นะครับก็ ใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับขึ้นลงได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่าเนาะ มาเดี๋ยวมาทดลองขับขี่กันนะครับ แต่การเร่งดีนะบูทบูทเลยนะครับเนี่ยนะ ครับไม้ขึ้นวัดรอบขึ้น นะครับ เกียร์วัดระดับต่างๆขึ้นครบนะครับอืม เกียร์ก็ใช้งานได้ครบปกตินะครับ อัตราการเร่งดีด้วย อ่า ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็จะมี พื้นอาจจะมีแฉะบ้างนะช่วงนี้นะเพชรบูรณ์นะครับ โอเค ไฟเลี้ยวต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่จะเป็นที่ปัดน้ำฝนก็ใช้งานได้ครบนะครับคันนี้ สมบูรณ์มากๆนะครับ ดูการเลี้ยวต่างๆก็ ไม่มีดังนะครับ นิ่มนวลนะครับ ช่วงล่างดีอยู่ นี่ครับอัตราการเร่งฮะ อ่า ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับแล้วก็ วิ่งอยู่ถนนหนองบัวแก้วนะครับอำเภอหล่มเก่านะครับใครที่จะมาดูรถก็ ทักมาได้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ดีกว่า สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คนไหนสนใจนะก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ